สวัสดีเพื่อนๆชาว Lineage ทุกท่านเลยนะครับผมพบกับผมอีกแล้วนะฮะโดยคลิปก่อนหน้านี้ผมก็ได้พูดอธิบายเกี่ยวกับเผ่ามนุษย์กันไปหมดแล้วนะครับทุกอาชีพเลยนะฮะทีนี้มาถึงเผ่าต่อไปกันบ้างนั่นคือเผ่าเอลฟ์นั่นเองนะครับโดยเผ่าเอลฟ์เนี่ยถ้าในเรื่องของสายอาชีพแล้วก็ไม่ได้มีความแตกต่างระหว่างเผ่ามนุษย์มากสักเท่าไหร่นะฮะ แต่จะมีสายอาชีพที่น้อยกว่าเผ่ามนุษย์อยู่เล็กน้อยนะครับโดยเผ่าเอลฟ์เนี่ยเป็นเผ่าคู่ขนานระหว่าง Dark Elf นะอาชีพ2เผ่านี้ก็จะเหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับแต่จะแตกต่างกันแค่ธาตุของ skill เท่านั้นแล้วก็ skill ประจำเผ่านะครับผมจุดเด่นของเผ่าเอลฟ์เนี่ยนั่นก็คือความว่องไวแล้วก็แม่นยำนะครับเนื่องจากเผ่าเอลฟ์มีค่า DEX ที่ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวซึ่งจะเน้นผิวเป็นพิเศษแต่เรื่องความเสียหายเนี่ยจะไม่ค่อยรุนแรงสักเท่าไหร่นะครับเช่นค่า Strength ค่า INT สายนักรบสายเวทก็จะไม่ค่อยแรงมากนะครับทำให้สาย fighter ของเผ่าเอลฟ์เนี่ยได้เปรียบเรื่องความเร็วกว่าเผ่าอื่นๆนั่นเองนะครับ และอาชีพแรกที่ผมจะมานำเสนอก่อนเลยนั่นคืออีวาเทมพานะครับผมอีวาเทมพาเนี่ยหรือเรียกกันอีกอย่างหนึ่งว่า Knight ขาวนั่นเองนะครับอีวาเทมพาเนี่ยจะเป็น Knight สายแท้งผสมกับ heal ที่คล้ายๆกับ Phoenix Knight เลยนะครับ skill เรื่องความเสียหายเนี่ยจะไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าไหร่แต่ถ้าเรื่องการแทงการชนเนี่ยจะสบายมากครับเพราะว่ามีค่า DEX ที่เยอะมากครับทำให้เรามีโอกาสยกโล่ขึ้นมาป้องกันได้บ่อยขึ้นนั่นเองนะครับทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องของสวมใส่กันบ้างนะฮะหลักๆแล้วเนี่ย Knight ทั่วไปก็จะไปทางชุดหนักกันอยู่แล้วนะครับส่วนเรื่องอาวุธเนี่ยก็เช่นกันนะครับนั่นคือดาบกับโล่นั่นเองนะครับซึ่งเกมนี้เนี่ยของสวมใส่นั้นก็จะเหมือนกันหมดนะครับจะแตกต่างกันแค่ว่าเราเลเวลเท่าไหร่และควรใส่ของเกรดไหนเท่านั้นเองนะครับส่วนเรื่องออฟของดาบแนะนำเป็นดาบ Hel นะครับหรือว่าออฟ Hel นั่นเองนะครับซึ่งจะเพิ่มเลือดของเรานะครับ 25% เพราะว่าอีวาเทมพาเนี่ย strength ค่อนข้างจะน้อยมากๆนะครับเราจะแก้ขัดโดยการสัก Strength 4แล้วก็ลบ Con 4นะครับส่วนค่า Con ที่เสียไปอ่ะซึ่งจะทำให้ HP ของเราลดเยอะมากๆนะครับและการที่เราออฟดาบ Hel เนี่ยจึงช่วยได้นั่นเองนะครับผมต่อไปก็จะเป็นการอธิบาย skill หลักๆของ Templar Knight นะครับผม skill ที่1เนี่ยก็คือ Eva Will นะครับผมจะเป็นการเปิดเผยความปรารถนาของ Eva นั่นเองนะครับเมื่อเราโดนโจมตีหลังกดใช้ skill ดังกล่าวแล้วนะครับจะได้รับ buff พิเศษถึง3ขั้นนั่นเองนั่นคือการโจมตีธาตุน้ำแรงขึ้นนะครับการป้องกันเวทเพิ่มขึ้นแล้วก็โอกาส critical มากขึ้นนั่นเองนะครับผมเราจะได้ buff ทั้ง3นี้ตามขั้นแต่ละขั้นนะครับผมถ้าเกิดเราได้ครบ3ขั้นเราก็จะได้ค่าความสามารถตามนี้เลยนะฮะ skill ที่2นะครับนั่นคือความสัมผัสของ EVA นะครับผมหลังจากที่ skill EVA Will แสดงผลถึงขั้น3แล้วเนี่ยเราก็สามารถปลดล็อก skill สัมผัสของ EVA ได้นะครับผมเมื่อกดใช้งานแล้วจะเป็นการสละพลังชีวิตของตัวเองนะครับจำนวน 1,253 หน่วยนั่นเองนะครับจากนั้นนะครับ HP ของเราก็จะเพิ่มขึ้น 50% นะครับตัวเราเองแล้วก็ปาร์ตี้ด้วยนะครับและยังช่วยประสิทธิภาพในการต้านเวทมนต์อีกด้วยนะครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับยังฟื้นฟู HP ต่อเนื่อง 50 หน่วยต่อวิเลยทีเดียวนะครับผม skill ที่3นั่นคือสัมผัสชีวิตนะครับสัมผัสชีวิตเนี่ยเป็น skill ที่ส่งผลเหมือนกับสัมผัสของอีวาทุกอย่างเลยนะครับแต่จะสามารถกดใช้ได้ในทันทีโดยไม่ต้องใช้ skill อีวาเพื่อปลดล็อก skill สัมผัสของอีวานั่นเองนะครับซึ่งจะเป็นการสละพลังชีวิตทั้งหมด 1,215 หน่วยนะครับ ซึ่งจะไม่แตกต่างจากสัมผัสของอีวามากเท่าไหร่นะครับ ซึ่ง skill นี้นะครับจะแสดงผลเหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับผม ต่อไปนะครับอาชีพที่2ครับนั่นคือ Sword Muse นั่นเองนะครับผม Sword Muse เนี่ยเป็นอาชีพที่เน้นไปทางเรื่องของการ support แบบเต็มตัวนะครับ จะไม่เน้นการเข้าไปโจมตีหรือว่าการสร้างความเสียหายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ถึงจะทำได้นะครับ แต่ก็ทำได้แค่เพียงนิดเดียวเท่านั้นนะครับ โดยหน้าที่หลักๆของ Sword Muse แล้วเนี่ยจะยืนไล่ buff ให้กับปาร์ตี้ซะมากกว่านะฮะและการใช้ combo เสริมแกร่งควบคู่ไปกับ Blade Dancer ด้วยแล้วก็จะเป็น buff ที่แบบครบสูตรเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการป้องกันหรือว่าเสริมพลัง damage นี่ถ้าเกิด 2 ตัวนี้คู่กันเมื่อไหร่แล้วก็ถือว่าโหดมากๆเลยนะครับ ที่เราพูดถึงของสวมใส่กันบ้างนะครับ ซึ่งก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับสาย buff ทีมหรือปาร์ตี้นะครับ เราแค่ใส่แค่พอยืน หรือว่าใส่แค่แบบพอป้องกัน monster ได้ ซึ่งจะไม่ทำให้แบบตายง่ายจนเกินไปนะครับผมแนะนำเลยก็เป็นชุดหนักทั่วๆไปนะครับ ส่วนอาวุธก็ดาบมือเดียวพร้อมกับโล่นั่นเองนะครับ เอาง่ายๆเลยคือจะไม่ทำให้ตัวของเราเนี่ยไม่เป็นภาระของปาร์ตี้นั่นเองนะครับผม เพราะโดยผู้เล่นทั่วๆไปแล้วเนี่ยแทบจะไม่มีใครเล่น Sword Muse เนี่ยเป็นตัวหลักเลยนะครับ ส่วนมากก็จะสร้างมาเพื่อยืนร้องเพลงเท่านั้นนะครับ คือจะมีประโยชน์ที่สุดแล้วนะครับ หรือถ้าใครชอบ Sword Muse เป็นพิเศษนะครับ ก็สามารถทำของใส่ให้เทพได้ตามใจชอบเลยนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นการแนะนำ skill หลักของ Sword Muse นะครับผม skill ที่ 1 เลยนั่นคือ Song of Windstorm นั่นเองนะครับ Song of Windstorm เนี่ยเป็น skill ที่ช่วยเรื่องของ Guild Wars หรือว่าตีปราสาทได้เป็นอย่างดีเลยนะครับผม เพราะ buff นี้เนี่ยจะช่วยการป้องกันการโจมตีของธนูหรือว่าหน้าไม้นั่นเองนะครับ เพราะว่าอาชีพธนูเนี่ยเป็นอาชีพที่ทำความเสียหายได้รุนแรงเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งถ้าเรามี buff ป้องกันธนูอาจจะช่วยยื้อชีวิตปาร์ตี้ได้พอสมควรนะครับ skill ที่2นั่นคือบทเพลงพลิกฟื้นนะครับ เป็น skill ที่ช่วยเรื่องลดระยะ cooldown ของ skill ลดลงนะครับ 20%นะครับ ซึ่งจะทำให้สายเวทหรือสายอะไรก็แล้วแต่เนี่ยใช้ skill ได้ถี่ขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ และช่วยเติม damage ได้ไวยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ เหมาะสำหรับสายมีดหรือว่าสายวิหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ได้หมดเลยนะครับผม ต่อไปนะครับ skill ที่3นั่นคือ Song of Purification นะครับผม เป็น skill ที่มีประโยชน์สำหรับ Guild War เช่นกันนะครับ เพราะจะช่วยเรื่องการล้างสถานะผิดปกติทั้งหมดในทันทีนะครับ แต่ก็จะมีโอกาสล้าง debuff ที่เราติดอยู่เนี่ย หรือว่าปาร์ตี้เราติดอยู่อยู่ที่ประมาณ 80% นั่นเองนะครับ หรือจะเป็นการที่เราได้รับการ heal ได้รุนแรงยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผม ต่อไปนะครับอาชีพที่3นั่นก็คือ Wind Rider หรือว่ามีดขาวนั่นเองนะครับ โดยปกติสายมีดทุกเผ่าเนี่ยก็จะมีความคล่องตัวอยู่แล้วนะครับ แต่เนื่องจากเผ่าเอลฟ์เนี่ยที่มีค่า DEX ที่สูงที่สุดนะครับ จึงทำให้ Wind Rider เนี่ยพลิ้วกว่ามีดเผ่าอื่นๆหลายเท่าตัวเลยนะครับผม ความเก่งของ Wind Rider เนี่ยคือการแทงด้วย skill ที่มีโอกาส critical บ่อยที่สุดนะครับ แต่ Wind Rider เนี่ยจะเป็นมีดที่แทงเบาที่สุด แต่ถ้าแทงทุก skill พร้อมกันและติด cri พร้อมกันเนี่ยก็จะเป็นการ burst damage ได้ดีเลยทีเดียวนะครับผม ตัดปัญหาเรื่องการแทงเบาส่วนหนึ่งไปได้เลยนะครับ ทีนี้เรามาดูของสวมใส่กันบ้างนะครับ ก็แน่นอนครับผมมีดสั้นนะครับ โดยออฟที่แนะนำนั่นคือออฟ critical นะครับผมหรือว่า critical damage นั่นเอง เพื่อเพิ่มความแรงกับ skill ของตระกูลมีดทั้งหลายแหล่นะฮะ เพราะว่า skill ของมีดเนี่ยจะโจมตีเป็น critical นะครับ จะไม่เกี่ยวกับ damage ในตัวหรือว่า มีดของเราจะบวกเยอะแค่ไหนนะครับ จะไม่เพิ่ม damage ตรงนั้นนะฮะจะเกี่ยวที่ damage critical ล้วนๆนะครับผม ส่วนเรื่องชุดก็จะไปทางชุดเบานะครับผมเพื่อเพิ่มความคล่องตัวมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะส่วนมากชุดเบาเนี่ยจะเหมาะสำหรับสาย rogue ที่สุดแล้วนะครับ โดยค่าของชุดเบาแต่หลายเซตเนี่ยก็จะเพิ่มไปทางโจมตีกายภาพ หรือว่า critical damage หรือว่าความเร็วเคลื่อนที่นั่นเองนะครับผม ทีนี้เรามาดู skill หลักๆของ Wind Raider กันบ้างนะครับผม skill ที่ 1 เลยนั่นก็คือแผลฉกรรจ์นั่นเองนะครับผมแผลฉกรรจ์เนี่ยเป็นการใช้ debuff สร้างบาดแผลให้กับศัตรูนะครับ เมื่อติดผลแล้วเนี่ยศัตรูก็จะได้รับ critical damage แรงขึ้น 30%เลยทีเดียว ซึ่งจะเหมาะมากๆเลยนะครับผมสำหรับการโจมตีเป็น critical ของอาชีพมีดนะ ต่อไปนะครับ skill ที่2นะครับนั่นคือ skill evasion นั่นเองนะครับผม skill evasion เนี่ยจะเป็นการเพิ่มความคล่องตัวของ Wind Raider ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับผมซึ่งจะเป็นการหลบ damage กายภาพแบบ 100%นะครับผมไม่ว่าจะเป็นการโจมตีด้วย skill กายภาพระยะประชิด หรือว่าโจมตีกายภาพระยะไกลนะครับ จะสามารถหลบได้แบบ 100%โดยที่ไม่โดน damage ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ซึ่งผลของ skill เนี่ยจะอยู่ได้แค่ 10 วิ แต่ว่า skill เนี้ยจะไม่มีผลกับ skill เวทนะครับ หรือว่าการโจมตีธรรมดาก็จะโดนปกตินะครับผม ต่อไปนะครับ skill ที่3นะครับนั่นก็คือ Wind Riding นั่นเองนะครับผม Wind Riding เนี่ยเป็น skill หลักๆของ Wind Raider เลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งเป็น skill ultimate skill ใหญ่เลยฮะ ซึ่งจะเป็นการหลบการโจมตีกายภาพ แล้วก็หลบหลีก skill กายภาพถึง 60%เลยนะครับผม และยังช่วยเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่อีกด้วยนะครับ ซึ่งทำให้มีดเผ่าอื่นๆเนี่ยเวลามาเจอ Wind Raider เนี่ยก็จะหนักอยู่พอสมควรนะครับ เพราะว่า skill Evasion ด้วยแล้วก็ skill Wind Riding ด้วยเนี่ยทำให้โจมตีกายภาพเนี่ยโดนยากมากๆเลยนะครับผม อาจจะต้องใช้เทคนิควิ่งวนสักนิดนึงนะฮะสำหรับในสนามโอลิมป์นะครับ ต่อไปนะครับผมอาชีพสุดท้ายของ Fighter Elf แล้วนะครับ อาชีพต่อไปนี้เนี่ยคือ Moonlight Sentinel นะครับ เป็นอาชีพสายธนูของเผ่าเอลฟ์ที่มีความเร็วในการโจมตีที่เร็วที่สุดแล้วนะครับ ในบรรดาธนูทั้ง 3 เผ่าเลยนะครับ แต่ Moonlight Sentinel เนี่ยจะเน้นไปทางการยิงแบบเรื่อยๆ เพราะว่า strength ค่อนข้างน้อยนะครับผมจะอาศัยการยิงที่แบบติด critical ช่วยเติม damage ซะมากกว่านะครับผมการเติม damage เนี่ยจะคล้ายๆกับสายมีดนะครับ ซึ่งอาศัยโอกาส critical เป็นส่วนใหญ่นะครับผม Moonlight Sentinel เนี่ยมีความเร็วในการโจมตีสูงก็จริงนะครับ แต่ข้อเสียเนี่ยคือจะยิงสั้นมากๆ เมื่อเราใช้ skill ระดมยิงนะครับผม ซึ่งระยะห่างจากเป้าหมายเนี่ยจะไม่มากสักเท่าไหร่นะครับ อาจจะทำให้เราโดนวิสอยใน guild war ได้ง่าย หรือว่าตกเป็นเป้าหมายได้ง่ายนั่นเองนะครับผม ข้อควรระวังเลยก็คือการยืนตำแหน่งที่ดีนะครับ อาจจะยืนหลังแทงหรือว่าหลบๆหน่อยก็ดีนะครับผมทีนี้เรามาดูของสวมใส่กันบ้างนะครับ เราก็จะใช้ธนูนะครับ ธนูทั่วไปเลย โดย op ที่แนะนำเนี่ยก็จะเป็น op Focus นะครับ ซึ่งจะเพิ่มช่วยโอกาส critical ได้มากขึ้นไปอีกนะครับ และยิ่งเป็นเผ่าเอลฟ์แล้วเนี่ยทำให้ค่า critical เนี่ยตันได้ 500 ไวยิ่งขึ้นนะครับ 500 critical เนี่ยเท่ากับ 50%เลยนะครับ ซึ่งจะเป็นโอกาสคริที่เยอะมากๆนะฮะ ต่อไปชุดสวมใส่ก็เป็นชุดเบาทั่วๆไปเลยนะครับ ที่สายธนูสายมีดเขาใส่กันนั่นเองครับซึ่งจะเหมาะกับสาย rogue ที่สุดแล้วนะครับ ต่อมาเรามาดู skill หลักๆของสายธนูเผ่าเอลฟ์กันบ้างนะครับผม skill ที่ 1 เลยนั่นคือ Arrow Rain นะครับผม Arrow Rain เนี่ยจะเป็นการยิงธนูขึ้นฟ้าแล้วตกลงมา จากนั้นจะสร้างความเสียหายในบริเวณนั้นทั้งหมดเลยนะครับ แถมยังมีโอกาสสร้างความเสียหายต่อวินาทีด้วยนะครับ ความเสียหายเนี่ยจะสร้าง 300 หน่วยต่อวินาทีนั่นเองนะครับผม skill ที่ 2 เลยนั่นคือระดมยิงนะครับผม จะเป็นการช่วยเสริมการยิงที่รวดเร็วและสร้างความเสียหายได้มากขึ้นนะครับผม แต่ก็มีข้อเสียอยู่พอสมควรนะครับ skill นี้ เนื่องจากจะถูกลดระยะยิงลงครึ่งหนึ่งนะครับ ซึ่งเยอะมากๆนะฮะ ตัวของผู้เล่นเองเนี่ยจะต้องอาศัยตำแหน่งการยืนที่ดีอยู่พอสมควรนะครับผม skill นี้เนี่ยจะสามารถเคลื่อนที่ได้โดยอิสระนะครับ และจะไม่ลดความเร็วเคลื่อนที่ แต่ว่าก็จะมีข้อเสียอยู่ก็คือระยะยิงนั่นเองนะฮะ และบทนี้ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับเผ่า Elf Fighter นะครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรฝากติดตามชมได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้